ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กฎหมายพึ่งไม่ได้ตรงไหนครับ กฎหมายพึ่งไม่ได้ตรงไหนครับ คำถามคือกฎหมายพึ่งไม่ได้ตรงไหนคุณเอาอะไรมาตัดสินว่ากฎหมายพึ่งไม่ได้สำหรับผมผมบอกกฎหมายพึ่งได้ เพราะอะไรครับ เพราะกับตัวผมเนี่ย ทุกอย่างที่ผมดำเนินชีวิตผมมีปัญหา นะผมมีปัญหา อะไรก็แล้วแต่ผมก็ใช้กฎหมายจัดการผมก็ใช้กฎหมายดำเนินการผมก็ได้รับความยุติธรรมของกฎหมาย แต่ผมจะไม่ไปฟังว่าเฮ้ยคนนั้นบอกว่าเป็นอย่างนั้นคนนั้นบอกว่าเป็นอย่างนี้คนนี้บอกว่าเป็นงั้นคนนั้นบอกว่าเป็นงั้นอันนั้นเป็นเรื่องของเขา พูดง่ายๆนะครับไอ้พวกรักษากฎหมายหรือทนายมันก็พวกเดียวกันอยู่แล้วก็แล้วแต่คุณครับก็แล้วแต่คุณคิดผมบอกแล้วไงสำหรับผมนะครับ ใครจะบอกว่าเฮ้ยกฎหมายพึ่งไม่ได้แต่สำหรับผมผมบอกว่ากฎหมายพึ่งได้เพราะผมได้รับความยุติธรรมจากกฎหมาย ผมเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ผมก็ใช้กฎหมายผมก็ได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายหมดแต่หลายๆคนน่ะที่บอกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายน่ะ คุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายด้วยตัวคุณเองหรือคุณฟังคนอื่น หรือคุณดูจากข่าวหรือคุณไปฟังคนนั้นคนนี้บอกหรือคุณดูว่าข่าวมาลงอย่างนั้นข่าวมาลงอย่างนี้ข่าวมาลงไม่นั่นนี่แต่คุณไม่เคยประสบกับตัวเองเลย แต่ถ้าคุณเคยประสบกับตัวเองอันนี้เข้าใจได้ แต่ละคนประสบการณ์ย่อมไม่เหมือนกันอะไรก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเอาการตัดสินของตัวเราเองมาตัดสินอันนี้ก็ไม่ใช่อย่างที่ผมบอก ผมไม่บอกว่ากฎหมายนะครับ ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่น นะครับ แต่สำหรับผม ผมได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายแล้วจะบอกว่าผมไม่ได้รับความยุติธรรมจากกฎหมายอันนี้ก็คงไม่ใช่ครับกฎหมายมีไว้ให้กับคนรวยกับคนฉลาดใช้ถูกให้เป็นผิดก็นั้นก็คือ ก็เป็นความคิดของคุณนะครับพี่เล คุณมีความคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณครับ ระวังนะครับวิจารณ์แบบนี้นะครับพวกศาสนาอิสลามเขาจะมาตอบ วิจารณ์เรื่องอะไรครับคุณเล็ก วิจารณ์เรื่องอะไรครับผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาเลยครับคุณเองหรือเปล่าครับที่เพิ่งมาพูด นะครับพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นไอ้นี่ที่เกิดขึ้น แล้วผมก็ยังไม่ได้พูดถึงศาสนาอิสลามอะไรเลย กฎหมายบางอย่างก็ no comment ก็ได้เรื่องรูปที่ไหนครับ รูปที่ช่องผมแล้วครับ แล้วยังไงครับรูปที่ช่องผมก็ไม่มีครับ รูปที่ช่องผมก็ไม่มีครับ แล้วผมก็ไม่เคยพูดถึงศาสนาอิสลามครับ ผมก็ไม่เคยลงรูปของศาสนาอิสลามครับ ในสังคมก็ เราก็เห็นบ่อยในความยุติธรรม นะครับ เห็นบ่อยแล้วแล้วคุณเลประสบกับตัวเองหรือยังล่ะครับ ประสบกับตัวเองหรือยังครับหรือว่ายัง แต่ฟังข่าวฟังสังคมฟังคนนั้นคนนี้ ถูกต้องไหม ฟังจากคนนั้นฟังคนนี้ฟังจากข่าวฟังจากคนนู้นเล่าคนนี้เล่าคนนั้นเล่าแล้วก็บอกคือสังคมไอ้นู่นนี่โอ้สารพัดครับ สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับคุณแดนซี่นะครับ ไม่มีกฎหมายนะครับสังคมก็อยู่ยากใช่ครับส่วนใหญ่นะครับ คนที่เคารพคนที่ไม่เคารพกฎหมายนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะโดนกฎหมายรังแกเพราะมันไม่เคารพกฎหมายถึงเวลามันก็หาว่า ความยุติธรรมรังแกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต้นเรื่องคือทนายคนนั้นมีความรู้แต่ทำไมต้องไปโพสต์แบบนั้น เรื่องแบบนี้ไม่สมควรเลย ก็แล้วแต่ครับนะครับแล้วแต่คุณเลยคุณจะว่าสมควรหรือไม่สมควรผมก็บอกแล้วไง ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ได้สนใจครับผมสนใจแต่ว่าการใช้ความรุนแรงมันไม่สมควรแค่นั้นเอง ส่วนเขาจะประเด็นยังไงอะไรยังไง <laughs> มีคนเข้าข้างทนายเยอะนะครับ มีคนเข้าข้างทนายเยอะก็ไอ้อะไรอะสภาทนายฟาร์มก็ออกมาแถลงข่าวแล้วครับ นะครับ เราต้องแยกครับคือจะบอกว่าวันนี้สมมุตินะครับ ว่าวันนี้คนหนึ่งเขาทำอะไรไม่ดีแล้วเราใช้กำลังไปตัดสิน เขาแบบนั้นเหรอครับ ต้นเรื่องมันจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรอันเนี้ย สุดท้ายแล้วต้องใช้กำลังต้องลงมือ แบบนั้นเลยครับ นะครับ กันนะ ถามว่าไปโพสต์ไปอย่างงู้นมางี้แล้วเขาผิดกฎหมายป่ะถ้าผิดกฎหมายก็ใช้กฎหมายก็จัดการ ถ้าไม่ผิดแต่กูไม่พอใจแต่กูใช้กำลัง อย่างนั้นเหรอครับแล้วสะใจแล้วชอบใจก็แล้วแต่ครับถ้าแบบนั้น นะครับ สังคมจะเป็นแบบนั้นก็แล้วแต่ครับ ถ้าคุณคิดว่าใช้กำลังแล้วมันถูกต้อง ก็แล้วแต่ครับ ผมคงไม่ไปบอกอะไรแต่สำหรับผมผมบอกแล้วผมไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงผมไม่สนับสนุนการใช้กำลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเฮ้ย โพสต์แล้วเราไม่ชอบโพสต์แล้วเราไม่โอเคแล้วทุกอย่างแล้วเราก็ไปติดตามเขาอะไรเขาแล้วก็ไม่หมั่นไส้แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วบอกอันนี้ถูกต้อง เป็นแบบนั้นเลยครับ เป็นแบบนั้นเหรอครับ ถ้าเขาโพสต์แล้วเราไม่ชอบใจ เราหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะ เราก็หลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปอ่าน ไม่มีใครว่าอะไรแค่คุยกันเพียงแค่ไม่ควรใช้ความรุนแรงแต่นั่นเองไม่เกี่ยวกับเข้าข้างค่ะนะครับขอให้อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ วันนี้เราเอาเรื่องของคนอื่น มาเป็นเรื่องของเราเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับเราเอาเรื่องของคนอื่น มาเป็นเรื่องของเราเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะถามว่าวันนี้อย่างกับทนายผมก็บอกตรงนะผมไม่รู้หรอกว่าไอ้ทนายคนนี้โพสอะไร เพราะอะไรครับเพราะผมไม่ใส่ใจทนายคนนี้ ผมไม่ได้ให้ค่าทนายคนนี้ แล้วก็ผมก็ไม่ได้สนใจเลย นะครับ เมื่อเราไม่ให้ค่าเราไม่สนใจแต่คือการกระทำอันนั้นอ่ะมันคือการที่อยู่บนหน้าสื่ออยู่ที่สถานที่ราชการอยู่ที่กองปราบ เขาเหยียดศาสนาอิสลาม นะครับ เขาเหยียดศาสนาอิสลามก็ต้องตามไปต่อยใช่ไหมครับ ก็ต้องตามไปต่อยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ สังคมวุ่นวายเพราะพวกสารแหน่เยอะครับ สารนะจริงครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นมีข่าวออกนะครับเห็นมีข่าวออกนะครับข่าวแบบ นะครับ ข่าวออกตอนนี้นะครับข่าวออกอย่างเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับตีข่าวอ่ะโอ้โหสำนักข่าวตีข่าว อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า DSI จะแจ้งข้อหาเพิ่มกับบอสทั้ง18คนนะครับหนาวแน่ๆหนักแน่ๆโอ้โห นะครับ DSI นะครับจะแจ้งข้อหาเพิ่ม คำถามคือแจ้งไปเลย แจ้งเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะแจ้งข้อหาอะไรเต็มที่ก็แจ้งข้อหาอะไรครับพรก.ฟอกเงินพรก.ฟอกเงิน <laughs> แจ้งเลย นะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นพรก.ฟอกเงินหรือว่าฉ้อโกง นะครับหรือว่าฉ้อโกง คำถามเดียวกันครับเพราะอะไรครับ ก็แก้เหมือนกัน แก้ข้อกล่าวหาเหมือนกันพิสูจน์เหมือนกัน นะว่าไม่ได้เข้าข่ายไม่ได้ฉ้อโกงก็แค่นั้นเอง นะครับ ให้มารู้กันไปให้มารู้กันไปตามหลักฐานถูกต้องครับก็แจ้งมาเลยครับคือเขามีสิทธิ์กล่าวหาครับเขามีสิทธิ์กล่าวหาบริษัทดิไอคอน นะบริษัทดิไอคอนกับบอสเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ข้อกล่าวหาก็แค่นั้นเองครับ นะแค่นั้นเองครับ นะ